สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้ คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงนึกถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณกันนะคะ ราชินีถือไม้เท้า จ๋ามองว่าคนคนนี้คนที่คุณคิดถึงนึกถึงเขากำลังรอคอยการติดต่อสื่อสารจากคุณ คนคนนี้นะคะ จริงๆถามว่าเขาพร้อมที่จะคุยกับคุณนะคะ แต่เขาอาจจะแค่รอ รอให้คุณเป็นคนติดต่อไป รอให้คุณเป็นคนทักทายไป เพราะในตอนนี้เวลานี้เขายังมองว่าเขาถือแต้มเหนือกว่าคุณ คุณมีความรู้สึกให้กับเขามากกว่าที่เขามีความรู้สึกให้กับคุณ ดังนั้นถ้าหากคุณต้องการพูดคุยหรือต้องการเจรจาอะไรหรือปรับความเข้าใจอะไรกับเขา คุณต้องเป็นคนเริ่ม คนคนนี้บาง บางครั้งนะคะ แค่บางครั้ง เขามองความรักความสัมพันธ์เหมือนเป็นเกม ใครทักก่อนคนนั้นแพ้ ใครทนได้นานกว่าคนนั้นชนะ ดังนั้นหลายๆครั้งหลายๆคราคุณกับเขามีปัญหากัน มันมักจะไม่จบภายใน หนึ่งถึงสอง วัน แต่บางคนอาจจะจบเป็นหลักเดือน สอง เดือน กว่าที่จะยอมกลับมาคุยกันอีกครั้ง เพราะไม่เคยมีใครยอมกัน และในตอนนี้เขาก็เป็นฝ่ายรอให้คุณติดต่อไปแล้วยังไม่คิดที่จะติดต่อมานะคะ จากไพ่ใบแรกนะคะ หกเหรียญ แต่จริงๆคนคนนี้เขารู้นะคะว่าเขาเป็นต้นเหตุของปัญหาที่ทำให้คุณกับเขาทะเลาะกัน และในใจจริงๆของเขา เขาก็อยากกลับมาขอโทษขอโอกาสคุณ แต่เพราะความที่มั่นใจ มั่นใจในตัวเองว่าเขาคุมเกม มั่นใจในตัวเองว่าเขาเหนือกว่าคุณ มั่นใจในตัวเองว่าเขาสามารถควบคุมความรู้สึกได้ ควบคุมความรู้สึกคุณได้ คอนโทรลคุณได้ เขาเลยเลือกที่จะรอ รอให้คุณเป็นคนทักทายไป เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องเอ่ยคำว่าขอโทษหรือขอโอกาส จริงแต่ในใจจริงๆในตอนนี้เวลานี้เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์มาก อยากกลับมาขอโทษ อยากกลับมาง้อ อยากกลับมาสารภาพผิด แต่ความที่อีโก้ค้ำคอ ความที่คิดว่าตัวเองดีกว่าเหนือกว่าเรา เลยทำให้เขาไม่ยอมทำอะไร ได้แต่นั่งรอให้คุณติดต่อหรือทักทายไปง้อเขานะคะ ทั้งๆที่ความจริงเขาควรเป็นคนต้องง้อคุณ และเขาก็รู้ตัวดี แล้วเขาก็อยากง้ออยากขอโทษคุณมากๆในตอนนี้นะคะ The Emperor อีโก้เขาสูงมากจริงๆนะคะ คนคนนี้ ต่อให้เขารู้ว่าเขาผิด ต่อให้เขารู้ว่าเขาทำอะไรไม่ถูกต้อง แต่จะให้เขามาขอโทษคุณหรือมาขออภัยคุณมันก็ไม่ใช่นิสัยเขา ดังนั้นหลายๆครั้งหลายๆคราเขาก็เลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะเงียบ แล้วก็รอ รอให้คุณติดต่อทักทายไปจริงๆ แล้วในเวลานี้นะคะ ใจเขาเริ่มร้อน ใจเขาเริ่มอยู่ไม่ได้ เริ่มอยากคุยกับคุณ เริ่มอยากทักทายคุณมา แต่กลัวว่าเขาจะต้องเอ่ยคำขอโทษ หรือจะไม่รู้ว่าจะต้องพูดยังไงเพื่อให้ตัวเองเสียฟอร์มเสียหน้าน้อยที่สุด ตอนนี้คนที่คุณมาถามถึงกำลังนั่งอยู่บนอีโก้ที่สูงเหมือนกับดาดฟ้าตึกใบหยกอยู่นะคะ สามถ้วย คุณกับเขาเป็นคนที่พบเจอกันในเรื่องของการทำงานหรืองานอดิเรกบางสิ่งบางอย่าง ดังนั้นคุณกับเขาเคยมีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน และเขาก็ชอบคุณในตอนนั้นเวลานั้น สิ่งที่ทำให้คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกันนั่นคืองานอดิเรกหรืองานที่คุณทำ บางคนคุณอาจจะเคยทำงานที่เดียวกัน หรืออาจจะทำงานหน่วยงานเดียวกันแต่คนละแผนกคนละสาขา แต่มีการเห็นหน้าค่าตากันและมีการติดต่อสื่อสาร หรือมีการประสานงานกันตลอดเวลาเลยทำให้เขามองเห็นความเป็นคุณ และเคยได้พูดคุยกับคุณบ้างประปราย จนในที่สุดเขาก็รู้สึกว่าเขาชื่นชอบคุณและตามจีบคุณอย่างจริงจัง แต่บางคนบางคู่นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีงานอดิเรกร่วมกัน งานอดิเรกที่คุณและเขามีความชื่นชอบและชื่นชมเหมือนกัน เลยทำให้คุณกับเขาได้เคยมีเวลาดีๆร่วมกันและเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้เขายังต้องการอยากทำกิจกรรมเหล่านั้น หรือยังอยากมีช่วงเวลาดีๆกับคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ถ้าหากคุณหรือเขามีการบล็อกกันไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน เนื่องจากคุณกับเขาเคยอยู่ในแวดวงเดียวกัน มันจะมีสังคมบางส่วนทั้งของคุณและของเขาที่ทับซ้อนกัน ช่วงนี้เวลานี้จะมองว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้คุยกับคุณ ถึงแม้คุณจะไม่ได้ติดต่อเขาไป แต่เขายังแอบสืบแอบเสาะเรื่องของคุณชีวิตของคุณผ่านคนอื่น ที่เขารู้จักและคนคนนั้นรู้จักคุณ อาจจะเป็นการถามอ้อมๆ อาจจะไม่ได้ถามตรงๆนะคะ อาจจะเป็นการถามข่าวคราวว่าช่วงนี้คุณหายไปไหน ทำไมคุณเงียบไป คนคนนี้ยังคอยติดตามชีวิตของคุณอยู่นะคะ The Hierophant แต่สุดท้ายจ๋ามองว่าเขาจะรู้ เขาจะรู้ว่าคุณก็ คุณก็เหนือกว่าเหมือนกัน คุณก็ไม่ใช่คนที่แบบกระจอกงอกง่อยเหมือนกัน คุณก็มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็คุณเป็นคนที่ถ้าฉันไม่ผิด ถ้าผมไม่ผิด ผมจะไม่ยอมขอโทษ ผมจะไม่ยอมขอโทษในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ ฉันจะไม่ยอมรับผิดในสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำ เดี๋ยวสุดท้ายคนคนนี้คนที่คุณมาถามถึงเขาจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ซึ่งจริงๆนะคะจ๋ามองว่าจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา และจากพลังงานของไพ่ เขาคนนี้เคยเจอปฏิกิริยาหรือเคยเจอการกระทำแบบนี้จากคุณมาก่อนแล้ว ไอ้โมเมนต์ที่เขานั่งรอให้คุณติดต่อไปเพราะความอีโก้สูง แล้วคิดว่าคุณจะต้องตามง้อตามตื้อ แต่สุดท้ายคุณไม่ทำเพราะคุณมีศักดิ์ศรีในตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาเจอมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ไม่เคยได้บทเรียนกับมันสักที แล้วสุดท้ายพอคุณไม่ทำอะไร พอคุณรู้สึกว่าฉันไม่ผิด ฉันก็จะไม่ง้อ ไม่ทักก็ไม่เป็นไร ถึงจะรัก ถึงจะเจ็บที่ไม่ได้คุยกัน แต่ถ้าต้องไปง้อในสิ่งที่ไม่ได้ทำ คุณก็ไม่ยอมเหมือนกัน ในที่สุดคนคนนี้จะเป็นฝ่ายทักคุณมานะคะ แต่อาจจะต้องผ่านช่วงเวลาที่เขามั่นใจแล้วจริงๆว่าคุณจะหายไปจริงๆ คุณจะไม่ติดต่อมาแล้วจริงๆ คุณจะนิ่ง คุณจะเงียบแล้วจริงๆ เขาถึงจะติดต่อคุณมา ดังนั้นเหมือนที่จ๋าบอกว่าคู่ของคุณเวลามีปัญหากันมันไม่ใช่แค่หนึ่งวันสองวันแล้วเคลียร์จบ บางคนปล่อยให้อีโก้แข่งกันอยู่นั่นแหละค่ะ ก็เลยทำให้บางคู่บางคนกว่าจะเคลียร์กันได้ กว่าจะจบปัญหากันได้ ต้องต่างคนต่างอยู่ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันเป็นเดือนเดือน บางคนเดือนหนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน บางคนเป็นหลักปีเลยนะคะ เพียงเพราะอีโก้ทำให้ไม่ยอมกลับมาพูดมาคุยกัน ห้าไม้เท้า แต่ในวันที่เขาตัดสินใจทักคุณมาจ๋ารู้สึกว่าคุณไม่ได้มีความรู้สึกดีเลยกับคำพูดหรือท่าทางของเขา คุณออกจะไปแนวหงุดหงิดด้วยซ้ำไป คือคุณรู้นะคะ พฤติกรรมของคนคนนี้เหมือนพฤติกรรม พฤติกรรมวนลูป หายไป รอให้คุณไปง้อ แล้วสุดท้ายพอคุณไม่ง้อ เขาก็กลับมาเอง แต่การกลับมาเองของเขาก็เป็นการที่ไม่พูดในเจตนาที่ชัดเจน เพราะความที่อีโก้ค้ำคอก็ไม่กล้าพูดขอโทษ หรือไม่กล้าพูดคำว่าขอกลับมา ดังนั้นเขาจะทักทายคุณมาด้วยคำพูดที่เหมือนกวนๆ คำพูดที่เหมือนไม่ได้มีสาระอะไร คำพูดเหมือนถามสารทุกข์สุขดิบ คำพูดที่เหมือนกับเขาไม่เคยทำอะไรให้คุณโกรธมาก่อน คนคนนี้จะทักมาด้วยลักษณะแบบนี้ ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจและรู้สึกโมโหได้ในบางกรณี เพราะคุณคิดว่าทำไมไม่ทำเรื่องง่ายๆให้มันง่ายกว่านี้ ทำไมต้องทำเรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องยาก ก็รู้อยู่ว่าอยากกลับมาคุย รู้อยู่ว่าอยากกลับมาในความสัมพันธ์ แล้วจะมาพูดอ้อมทำไม เพราะฉะนั้นในการทักทายมาของเขาในครั้งแรกมันจะทำให้คุณหงุดหงิดและโมโหได้พอสมควรนะคะ เด็กถือไม้เท้า เขาจะทักทายคุณมาเหมือนเด็กๆจริงๆ มีทั้งความกล้าความกลัว มีทั้งความอยากคุยแต่ก็กลัวโดนดุ คนคนนี้จะทักทายมาในลักษณะกึ่งๆกล้าๆกลัวๆ จริงๆเขามีเจตนาอยากทักอยากคุยจริงๆ แต่ว่าเขาก็มีความกลัวคุณอยู่พอสมควร จริงๆคนคนนี้มีความแอบกลัวคุณนะคะ เพราะเหมือนที่บอกเขารู้ว่าเขาทำผิด เขารู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากตัวเขา แต่จะให้เขาพูดขอโทษเขาก็ไม่กล้า จะทักทายคุณมาแล้วพูดกับคุณเหมือนปกติเหมือนเดิม ก็กลัวคุณจะดุด่า ก็เลยต้องใช้คำพูดอ้อมๆ แล้วดูปฏิกิริยาคุณว่าคุณพร้อมเปิดใจให้เขากลับไปไหม ให้เขากลับไปแบบเนียนๆ โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรไหม กลับไปเหมือนออกไปทานข้าวแล้วกลับมาบ้านแล้วคุณนั่งดูทีวีอยู่ก็มานั่งข้างๆคุณเฉยเลย เขากำลังพยายามอยากทำแบบนี้นะคะ The Star ตอนนี้เวลานี้เขายังหวังนะคะ เขายังหวังว่าคุณจะทักไป เขายังหวังว่าคุณจะขอโทษทั้งๆที่คุณไม่ผิด เขายังหวังว่าคุณจะไปตามง้อตามตื้อเขา เพราะใน เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาใกล้ๆหรือภายในเดือนมกราคมนี้จ๋ายังไม่เห็นสัญญาณที่เขาจะติดต่อคุณมานะคะ แต่ช่วงเวลาที่จ๋ามองเห็นสัญญาณในการที่ทนไม่ไหวของเขาและจะติดต่อคุณมา แบบเนียนๆมึนๆ นั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์ เดือนเมษายน และเดือนพฤษภาคมนะคะ ภายในเดือนกุมมกราคมอาจจะยังไม่มี take action อะไรจากเขา ต้องรอเขาอีกสักพัก รอจนเขามั่นใจว่าคุณไม่กลับมาแล้วจริงๆ เขาถึงจะเป็นฝ่ายเดินหน้ากลับมาหาคุณเองนะคะ สิบดาบ แต่จ๋าบอกได้เลยว่าความมีอีโก้สูงของเขาเนี่ย ในตอนนี้เวลานี้ที่พยายามจะไม่ทักไม่ทำอะไรกับคุณ เขาไม่ได้มีความสุขนะคะ ไม่ว่าเขาจะแสดงออกยังไงก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเห็นหรือรับรู้พฤติกรรมของเขาในตอนนี้ยังไงก็ตาม แต่สิ่งที่อยากบอกก็คือเขาไม่ได้มีความสุขเลย เขามีแต่ความทุกข์ใจทุกข์กาย แล้วก็เจ็บปวดเสียใจ บางคนถึงกับขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับ กับความเครียดที่ตัวเองก่อ กับความผิดที่ตัวเองก่อ อยากพูดอยากคุยกับคุณ แต่ก็กลัวคุณยังโกรธยังเกลียด แล้วก็ยังไม่กล้าที่จะมาตามง้อตามตื้อคุณ ในความอีโก้ของเขามีความเจ็บปวดเสียใจอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วค่อนข้างหนักมากๆ ไม่ใช่แค่เจ็บปวดเสียใจธรรมดานะคะ หกไม้เท้า จ๋ามองว่าบางทีถ้าหากเขาไม่กล้าที่จะทักทายคุณมาตรงๆ ถ้าหากเขาไม่ส่งสัญญาณอ้อมๆ หรือทักมาทำให้คุณรู้สึกโกรธหรือโมโห คนคนนี้อาจจะใช้วิธีตัวกลาง เพราะเหมือนที่จ๋าบอกว่าคุณกับเขาจะมีคนที่ มีสังคมทับซ้อนกันอยู่ มีคนที่รู้จักเขา มีคนที่รู้จักคุณ ดังนั้นมีแนวโน้มสูงมากว่าครั้งนี้เขาจะใช้ตัวกลางในการเชื่อมต่อ ใช้ตัวกลางในการเป็นคนที่ทำให้คุณกับเขาได้กลับมาคุยกันอีกครั้ง ไม่ว่าจะไปขอร้องให้ใครทักทายมาหาคุณ หรือขอร้องให้คนอื่นบอกคุณว่าให้ติดต่อเขาหน่อย คนคนนี้อาจจะใช้ตัวกลางแบบนี้ได้นะคะ The World คุณกับเขาเป็นคนทางไกลนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างภาษา หรือต่างจังหวัด ต่างอำเภอได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ คนคนนี้ถ้าหากคุณไม่ทำอะไรเลย ถ้าหากคุณนิ่ง คุณเงียบ ถ้าหากคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้องแล้ว ความผิดหรือปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดจากตัวคุณ มันเกิดจากตัวเขา คุณก็อยู่เฉยๆ แล้วคุณก็รอให้เขามานะคะ เดี๋ยวเขาจะเป็นคนติดต่อมาเอง เพราะสุดท้ายแล้วเขาจะรู้ดีว่าเขาเขาไม่สามารถขาดคุณได้ คุณคือคนที่สำคัญที่สุด คุณคือคนที่เขาอยากรักษาไว้มากที่สุดนะคะ แล้วเขาจะกลับมาตามง้อคุณเอง แต่อาจจะไม่ใช่ง้อแบบคนปกติที่คู่อื่นเขาทำกัน แต่จะใช้วิธีขอตัวกลางติดต่อมาให้คุณทักไปหรืออะไรก็ตาม แล้วก็จะกลับมาพูดกลับมาคุยกับคุณแบบ มึนๆอื่นๆ แล้วสุดท้ายก็กลับมาในความสัมพันธ์โดยที่ไม่ต้องพูดคำว่าขอโทษหรือขอกลับมานะคะ หนึ่งเหรียญสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณกับเขายังจะได้กลับมาวนเวียนในความสัมพันธ์กันอีกครั้ง คนที่มีอีโก้สูงคนนี้สุดท้ายเขาจะใช้วิธีอ้อมๆกลับมาหาคุณ และคุณกับเขาจะได้กลับมาเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กันอีกครั้งนะคะ ช่วงเวลาคือเดือนกุมภาพันธ์ เดือนเมษายน และเดือนพฤษภาคมนะคะ นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ เดี๋ยวจ๋าเปิดเพิ่มให้อีกหกใบนะคะ เรามาดูกันว่า ถ้าหากคุณกลับไปคบกับเขา ถ้าหากคุณกับเขาได้กลับมาคบกัน ทิศทางแนวโน้มความรักความสัมพันธ์หลังจากนั้นมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจ๋าเปิดเพิ่มให้อีกหกใบนะคะ เรามาดูทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์หลังจากนั้นกันนะคะ ไนท์ถือเหรียญ คนคนนี้นะคะ ในการกลับมาในครั้งนี้เขาจะมีความชัดเจน มีความมั่นคง และมีอารมณ์ที่นิ่งขึ้นกว่าในอดีต เขาจะกลับมาพร้อมกับการพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น หรือเป็นคนที่นิ่งขึ้นทางอารมณ์ เขาจะใช้เหตุผลมากขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะใช้อารมณ์ของตัวเองเป็นหลัก อาจจะใช้คำพูดที่ไม่ค่อยน่ารัก หรือทำอะไรตามอารมณ์ตามใจของตัวเอง แต่ในครั้งนี้ในการกลับมาในครั้งนี้เขาจะใช้เหตุผล และพยายามควบคุมตัวเองให้ดีกว่าเดิมนะคะ ราชินีถือถ้วย จ๋าก็ยังเห็นว่าคุณก็ยังเป็นคนเดิม คุณก็ยังเป็นคนเดิมเหมือนเดิม คุณยังให้ความรักให้ความหวังดี ให้การดูแลเอาใจใส่เขาโดยที่ ไม่หวังผลตอบแทนในรูปของสิ่งของ หรืออะไรที่มันเกินความจำเป็น คุณต้องการแค่ความรักในรูปแบบเดียวกันกับคืนเท่านั้นเอง จ๋าก็ยังมองเห็นว่าคุณยังจะเป็นคนเดิมที่รักเขาได้เหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้ตอนนี้อาจจะมีปัญหากัน อาจจะเคืองกัน อาจจะมีความไม่พอใจกัน แต่สุดท้ายพอได้กลับไปคบกัน กลับไปรักกัน คุณก็ยังเป็นคุณคนเดิมที่น่ารักสำหรับเขาเสมอนะคะ ห้าถ้วย แต่ถามว่ามันจะเป็นความสุขที่ happy ending เหมือนนิทานไหม มันก็ไม่นะคะ มันก็อาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามาทำให้คุณผิดหวังเสียใจได้อีก เพราะความมีอีโก้สูงของเขา เพราะความที่เขาก็ยังไม่ได้นิ่งมากพอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่จ๋าบอกเขาจะพยายามนิ่งขึ้น ใช้ ใช้เหตุผลมากขึ้นในการพูดคุยกับคุณ แต่มันก็ยังไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นบางอย่างเขาอาจจะปรับเปลี่ยนให้คุณได้ทันที บางอย่างอาจจะต้องรอเวลานะคะ ดังนั้นคุณต้องพยายามไม่คาดหวังว่าเขาจะสามารถเป็นคนใหม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทันที ต้องให้เวลาเขาพอสมควร เพราะถ้าหากคุณคาดหวังมากเกินไป คุณจะผิดหวังเสียใจได้ เพราะความมีอีโก้ของเขา เขาไม่ชอบให้ใครไปสั่ง ไม่ชอบให้ใครต้องมาบอกว่าเขาต้องทำอะไรหรือยังไง เขาอยากทำที่เขาต้องการทำจริงๆนะคะ สี่ถ้วย แต่จ๋ามองว่าลูปนี้มันก็ยังไม่ได้ดีจนสุด มันต้องมีการเรียนรู้กันอีกครั้งนะคะ เหมือนที่จ๋าบอกจริงๆว่าคุณต้องไม่คาดหวังในตัวเขา ต้องให้โอกาส ต้องให้เวลาเขาในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถึงแม้เขาจะมีเจตนาที่ดีที่จะพยายามคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ มีเหตุผลในการใช้ชีวิตให้มากกว่าเดิม แต่ความเป็นเขามันก็ยังต้องให้เวลาเขานะคะ เขาต้องเรียนรู้ ต้องปรับปรุงตัวอีก ดังนั้นถามว่าความสัมพันธ์มันจะมีความสุขตลอดรอดฝั่งไหม มันก็ยังจะมีปัญหาเข้ามา มีความผิดหวังเสียใจ มีการทะเลาะกันเข้ามาบ้างนะคะ The Moon แล้วก็คุณอาจจะมีความคลุมเครือในใจ โดยเฉพาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมีสถานะที่ชัดเจนนะคะ การกลับมาในครั้งนี้ก็อาจจะยังไม่ได้รับสถานะ คุณกับเขาก็ยังอาจจะต้องกลับไปคุยกันแบบเดิม คุยกันเหมือนเดิม ในแบบที่รู้กันแค่สองคน ไม่มีใครรู้เรื่องของเราเหมือนเดิม เพราะเขายังมีเหตุผลของเขาที่ไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ หรือไม่สามารถให้สถานะกับคุณได้ ดังนั้นอยู่ที่ตัวคุณนะคะว่าจะกลับไปในความสัมพันธ์นี้ทั้งๆที่เขายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงได้จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เป็นคนในแบบที่คุณต้องการให้เป็นได้ในตอนนี้ และที่สำคัญเขายังให้สถานะกับคุณไม่ได้ คุณต้อง คุณต้องถามใจตัวเองจริงๆว่าคุณพร้อมไหมถ้าจะกลับไปแล้วยังต้องเจอทุกอย่างที่มันเหมือนเดิม แล้วอาจจะมีโอกาสทะเลาะกันได้อีก ถ้าหากคุณยอมรับได้คุณก็กลับไปได้นะคะ เพราะคนคนนี้มีความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่บางเรื่องมันต้องใช้เวลา แต่ถ้าหากคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้ว ถ้าหากไม่มีความชัดเจนคุณก็ไม่กลับ คุณก็เดินหน้าได้เลยค่ะ ไม่ต้องเปิดโอกาสให้เขา ถ้าหากเขาให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ หรือถ้าหากเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ ถ้าหากคุณไม่อยากกลับไปเจ็บปวดเสียใจอีก คุณก็ต้องใจแข็งแล้วให้เขาจัดการตัวเองให้เรียบร้อยแล้วค่อยกลับมาหาคุณนะคะ เด็กถือดาบ ความสัมพันธ์นี้ถ้าจะไปต่อได้ดี คุณต้องเป็นเด็กดื้อ ที่ผ่านมาคุณ คุณให้แต่ความรักให้แต่ความใจดีแล้วเข้าใจเขาเห็นใจเขา จนลืมเห็นใจตัวเอง จนลืมว่าคุณสมควรได้รับสิ่งดีๆอะไรบ้าง ดังนั้นความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณอยากให้มันไปต่อได้ดีแล้วมันมีความเสียใจน้อยที่สุด และคุณได้รับความชัดเจน คุณจำเป็นต้องกลายเป็นเด็กดื้อ เด็กดื้อที่เรียกร้องทุกอย่างที่เหมาะสมให้กับตัวคุณเอง คุณต้องเรียกร้องความชัดเจน เรียกร้องสถานะ และเขาต้องเป็นคนใหม่ได้จริงๆ คุณถึงจะกลับไปแล้วมีความสุข แต่ถ้าหากคุณยอมให้เขากลับมาโดยที่ทุกอย่างมันยังเหมือนเดิม สุดท้ายจากไพ่ที่ขึ้นมา คุณกับเขาก็จะวนลูปเดิมทะเลาะกันเรื่องเดิมๆ แล้วคุณก็จะต้องเสียใจและผิดหวังกับเขาเหมือนเดิมนะคะ นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชาวราศีธนู ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุลมราศีเมถุนตุลกุม ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ น้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ